สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่สดใสแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็โหหลาย ๆ คู่ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูของผมนะครับนะ แล้วก็เชลซีนะครับในบ้านนะครับชนะกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นสเปอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หลาย ๆ ลีกเลยก็นะครับ ถ้าใครได้ติดตามผมไว้ก็ยังไงก็ปังๆบวกๆก็อยากจะให้มาดูวันนี้นะครับ คุยหลังเกมสักนิดนึงเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถล่มเอเวอร์ตันไปถึง สี่ต่อศูนย์ ค่อนข้างจะ ดีขึ้นเรื่อย ๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกครั้งเลยก็แมนยูเปลี่ยนโค้ชแล้วอโมริมก็นะทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนัดนี้ก็นะครับกดไปถึง สี่ ลูกนะแรดฟอร์ดสองนะครับเซิร์ฟซี่สองโอ้โหก็ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูแล้ว นะมาได้นะลูกแรกจากบรูโน่เปิดมาให้แรดฟอร์ดนะครับยิงไปแบบสุดสวยเลยลูกแรกนะครับสุดสวยเลยนะครับก็ฉลับทางด้านแบนไว้นะครับลูกเกมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆ การที่ว่า เล่นนะสาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ยนะเอาเซิร์ฟซี่ลงมาเป็นหน้าต่ำนะครับให้แรดฟอร์ดเล่นหน้าเป้าก็ค่อนข้างจะดีแล้วอามัดอ่ะเกมนี้ค่อนข้างทำผลงานได้ดีเลยอามัดได้ชมจากอามารินเป็นเด็กที่แบบ ตั้งใจแล้วก็นะมุ่งมั่นแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับทำไปถึงสองแอสซิสต์นะวันนี้เขานะครับช่วยเกมที่ว่าตัดบอลไปได้ถึงสองลูกแล้วก็ได้ประตูสองลูกเลยนะครับนะแล้วไปนาทีที่สี่สิบอีกตัดบอลไปให้แล้วก็ส่งให้บูโน่แล้วก็บูโน่ก็จ่ายไปให้เซอร์ซี่นะครับยิงเป็นลูกที่สองนะครับนาทีที่สี่สิบนะแล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะครับนะพอเริ่มครึ่งหลังปุ๊บนะครับนาทีที่สี่สิบหกก็มาได้ประตูค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับนะประตูค่อนข้างรวดเร็วจริงๆประตูของแมนยูเนี่ยก็ไหลมาเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับก็อามาดอีกเหมือนกันนะฮะจ่ายไปให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดก็นะครับยิงด้วยขวาเข้าไปในนาทีที่สี่สิบหกเลยนะครับก็ลูกที่สามมามาอย่างรวดเร็วนะเริ่มครึ่งหลังมานะครับนะก็ดูแล้วรูปเกมนะค่อนข้างดีนะครับแล้วอาจจะครองเกมได้และเล่นในบ้านด้วยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็ทำตามเป้าได้นะครับยังไงก็ผมบอกแล้วนะในแมนยูนะฮะยิงเกินหนึ่งลูกแน่นอนที่ผมบอกก่อนบอลเตะนะครับนะแล้วก็มาดูอีกลูกหนึ่งนะครับนะอามัดก็เลี้ยงมาทางขวานะครับแต่นะครับเสียบอลแต่เหมือนจะไม่มีอะไรครับส่งพลาดกันเองนะและอามัดก็ตัดบอลไปนะครับไปแล้วก็จ่ายให้เซอร์ซี่ยิงเป็นลูกที่สี่นะครับนาทีที่หกสิบสี่นะครับก็ดูแล้วก็ค่อนข้างสุดสวยเลยนะครับก็จบด้วยสวยหรูก็ช่วงท้ายมี ทางด้านของโอนาน่าก็เซฟไว้นะครับไม่งั้นก็อาจจะโดนตีไข่แตกนะครับช่วงท้ายเกมก็ดูแล้วรูปเกมดีวันดีคืนจริงนะครับนะแล้วก็อมรินก็อาจจะดีขึ้นเรื่อยอย่างที่ผมบอกแมนยูนะจะกลับมา top four ให้ได้นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับเก้าแล้วนะครับก็เถิบขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะก็ค่อนข้างมีลุ้นนะครับตอนนี้ผลงานขอให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับยังไงก็เนี่ยฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับช่องทางนะครับแว่นวางบอลนะครับช่วงนี้มาคุยหลังเกมก็ประมาณเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวครั้งต่อไปก็มาคุยหลังเกมของแมนยูหรือว่าทีมอื่นๆอีกนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับและช่องทางนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะมันบนนี้เลยแล้วก็หน้าโปรไฟล์แล้วก็ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะลงมาให้นะครับรายละเอียดก็นะใครอยากเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเลยแล้วกันนะครับช่วงนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ